โอเค
กด Q
เออไม่กดเป็นอยู่กดเป็นอยู่
<laughs>
กด V ทีนี้
ไอ้ไม้อะไม่ทำเหรอ
เนี่ยกูทำตั้งนานแล้ว
อ้าวทำไมกูไม่เห็นอะ
หนึ่งสองสามเอา
ทำตั้งนานแล้วเฮียอะไรไอ้คนนั้นน่ะโคตรมั่วไอ้เฮียกูบอกอยู่ว่าท่ามึงไม่ใช่
<laughs> เยอะ
ไอ้เฮียโคตรมั่วไอ้เฮียโอ้ไอ้เฮียโอ้ กูว่าแล้วถ้ามันยังไม่ล้วงออกมาเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ยดูก็รู้ไอ้
ล้วงแล้วมันออกสลิงเกอร์เว้ยแต่กดไม่ติด <laughs>
เหี้ยโคตรมั่วทำอยู่คนเดียวอ่ะพร้อมแล้วแม่งพร้อมตั้งนานแล้วว่าละไอ้เหี้ยแม่งพร้อมก่อนพวกกูว่างั้นอ่ะไอ้เหี้ยแต่พลาดไอ้สัตว์กูจะรั่ว
เฮ้ย
กูอย่างรั่วเลย
ไม่รั่วจริง <laughs>
ไม่ในคลิปมันมึงวิ่งมาเลยแล้วก็มายืนเลยคือมันเก็บอยู่แล้วเออ
ใช่เหรอ
เลิกเป็นร้านมาเถียงกันเรื่องยิงหักคอทุกวัน
ไม่ได้เรื่องนี้ มันต้องพูฟมันต้องพูฟมันต้องพูฟ
ไม่ได้เขาขึ้นอินน่ะ
มันต้องพูฟมันต้องพูฟกูดูย้อนหลังอยู่3รอบแล้วโอเคกูผิดจริงอันนี้ ฝ่ายโจทย์ผิดจริงนะครับ
ไม่ก็ ไม่
อันนี้ฝ่ายโจทย์ผิดจริง
ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่
กะว่าจะทำฉากเท่ๆแล้วหน่อย
เดี๋ยวกูรายงานก่อน เดี๋ยวกูรายงานก่อนเรียกใหม่ก่อนไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
ใช่เหี้ย <chuckles>